โอ้นี่ครับ
นี่ครับวัตถุดิบเราวันนี้ครับมีปูม้าครับ
ขอบคุณช่างวัดนะครับปลาทะเลกับปูครับ
มีปลาทะเลครับปลาเก๋า
นี่ครับ
มีกุ้งด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูครับ
นี่ครับมาดูหม้อนึ่งก่อนครับ
นี่ครับนี่ปูนึ่งแล้วครับ
เรานึ่งปูม้าไว้ด้วยนะครับ
สดจากทะเลเลยครับ
ขั้นตอนแรกก็แกงส้มครับผมเตรียมเครื่องแกงปรุงให้เรียบร้อยครับตั้งแกงน้ำแกงให้เดือดเลยครับ เดี๋ยวเรามาใส่ปลากันครับ แซ่บๆครับผม ร้อยพี่น้องเอ้ย ต้นตอกตอก ครับใส่ปูได้ปลาแล้ว ตอด โลโก้ครับ ใส่ผักบุ้งพี่น้องเอ้ย เพิ่งใส่ไล่บัวกัน ใส่น้ำแกงเดือดก็ใส่ปลาใส่กุ้งนะครับใส่ปู ให้เดือดอย่าเพิ่งก้นนะพี่น้อง นี่ครับ แกงเดือดแล้วครับ เดือดแล้ว เดือดเสร็จเดี๋ยวเรามาเทผักกันพี่น้อง นี่อะไรนี่ดอกบัวผักบุ้ง พี่น้องปุดปุดปุดเลยพี่น้องเอ้ย อายว่าฟินนี่ มาใส่ผักบุ้งนะ แกงเลือดแล้วก่อนหน้านี้ผมได้หลอกคอไปแล้วนะหลอกคอใช้ตั้งเด็กน้ำแกง นี่เนื้อปลาเก๋าพี่น้อง
ครับปลาเก๋า
ตรงมาจากระยองพอดีช่างฟ้ามาให้ครับพี่น้อง แกงเลือดปุดๆแล้วพี่น้องเอ้ย
แกงส้มจ้า ครับบีบมะนาว
ใส่น้ำปลาโอ้เลยพี่น้องเอ้ย
บีบน้ำปลาใส่หน่อยครับหอม
เพิ่มความเค็มนิดนึงนี่นมส้มนาว
ได้ครับ ใส่มะนาวครับหอมๆครับ
ส้มนาวบีบใส่ต้านเรียบร้อยพี่น้องที่บ้านเราใส่ต้านแก่ผิวที่คมๆ
หอมเลยครับ กลิ่นมาเลยครับมะนาว ลง
แล้วก็
หยบหยบเลย
ลุกเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไว้นานเดี๋ยวปลาเปื่อยหมด
นี่ใส่ปูกัน ปูมา หยวบหยวบแล้ว นี่ปลาเล่
ปลาไล่ยางพี่น้องสั่งปลามาให้
ปลาเก๋า
ใส่ส้มนาวพี่น้อง หยอบ หอมเลยบ่ได้ส้มนาวตึง นี่ใจรสบัวได้แล้ว เดี๋ยวปิดแก๊สแล้วพี่น้อง ได้แรงนี่ไปฟินลงเออ นี่นะครับผมขอบคุณครับ